สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ หก เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับในช่วงวันที่ หก ถึง เจ็ด เมษายน หกแปดสิมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลางแผ่เสริมลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคอีสานและทะเลจีนใต้ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคเหนือลมเปลี่ยนทิศเป็นลมใต้พัดจากอ่าวไทยลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคอีสานกะสิส่งผลให้ภาคอีสานจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยสิมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแห้งและมีลูกเห็บตกบางแห่งบางพื้นที่เดี๋ยวแอดมินก็จะเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนให้ถ้ามีออกมาเนาะจะเนาะในช่วงวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเทศกาลสงกรานต์ฝนจะน้อยลงอากาศสะฮ้อน และยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางแห่งบางพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเทศกาลสงกรานต์ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคอีสานอาจจะเจอฝนเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ซึมลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคอีสานและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้เกิดพายุฤดูร้อนลมกระโชกแห้งเพิ่มขึ้นภายเดินทางเที่ยวในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์หรือเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดจะต้องระมัดระวังในส่วนของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงฝนตกถนนลื่น จังได้ก็รักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ